สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ขึ้นต้นเดือนใหม่นะฮะ จริงๆวันนี้ผมจะไม่ออกบ้านแล้วนะฮะ แต่ว่าพอดีมีลูกค้าสั่งสินค้าก็เลยต้องออกมาส่งรวดออกมาออกกำลังกายเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งวิ่งเดินเดิน แล้วคุยกันไปเรื่อยๆเหมือนเดิมตามมาชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องแวะไปที่ธนาคารกสิกรไทย ให้เขาเช็คดูซะหน่อย ว่าสมัครบัตร ไม่ใช่สมัครบัตรนะฮะก็คือบัตรเดบิตนั่นแหละ ผมไม่มีบัตรเครดิตนะฮะใช้บัตรเดบิต แต่สมัคร เขาเรียกว่าอะไรจ่ายบัตรเดบิต ซื้อของออนไลน์แล้วอ่ะทำไมไม่ผ่านไม่รู้สมัครยากสมัครเย็น ไม่รู้ระบบมีปัญหาหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษาแล้วนะฮะ แต่ก็ยังคงมีฝนอยู่อ่ะ อากาศเอาแน่นอนไม่ได้หรอก เรียบร้อยนะฮะ ผมให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะฮะทางธนาคารเช็คให้แล้ว ปรากฏว่าวันนั้นน่ะ เครื่องที่ผมไปสมัครอ่ะมันไม่มีหัวข้อนี้เฉยเลย ก็เลยกดไม่ถูกตอนนี้เจ้าหน้าที่จัดการสมัครให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะลองมาใช้กันดูนะฮะเพราะว่าผมต้องสั่งของให้ลูกค้า ใช้บัตรเดบิตในการจ่ายเงินนะ จะสะดวกที่สุดละ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะยังไงวันนี้ยิ่งต้องไปทำงานอยู่ด้วยเย็นนี้เห็นบอกว่ามีฝนประมาณ 50% ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับ 50-50 นะ ว่าจะเปียกหรือเปล่า ไหนๆก็ได้ผ่านมาทาง ถนนท่าแพแล้ว เดี๋ยวจะแวะกินน้ำขิง สมุนไพรของร้านสลามองกันสักหน่อยนะ เพื่อสุขภาพ สวัสดีครับ โอ้ขอทาน ไหนน้ำขิงสมุนไพรของร้านสลามองนะฮะผมแวะมากินทุกครั้งที่ผ่านมา อร่อยนะเนี่ย ดีต่อสุขภาพนะฮะ ตอนนี้ต่อแก้วที่2แล้วนะครับ กินน้ำสมุนไพร ของสลามองเสร็จ ก็จะมาเดินออกกำลังกายกันต่อไปนะครับ ที่เห็นในภาพนี้นะฮะคือวิหารของวัดบุพารามนะครับ สวยอลังการมากๆเลยนะครับเนี่ย พรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษา เห็นมีคำสั่งจากทางการให้ผับบาร์งดขายเหล้า แล้วไม่มีดนตรี ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นปีแรกเลยก็ว่าได้นะ ที่มีคำสั่งนี้ออกมา ปกตินี่จะมีแต่วันเข้าพรรษานะฮะ ถ้าวันเข้าพรรษาหรือวันพระใหญ่เนี่ย ให้งดขายเหล้าหรืองดดนตรีเนี่ย ก็จะไม่สงสัยแล้วฮะ แต่อันนี้อะไรวันออกพรรษา เอา ให้งดเฉยเลย เลยได้หายไปอีกแล้วนะฮะ ก็ยังงงๆอยู่กับคำสั่งนะ โอเค วันนี้สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะฮะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ